กลับมาในช่วงนี้นะครับติดค้างกันไว้นะฮะรอเลยเข้ามาใกล้ๆหน้าจอมาฟังกันชัดๆนะฮะเราเรากำลังจะพูดคุยกับผู้ประพันธ์นะฮะละครที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้สุดแค้นแสนรักนะครับและก่อนหน้านี้กับละครอีกหนึ่งเรื่องชิงชังจริงๆแล้วเนี่ยละครก็น่าสนใจพอตัวอยู่แล้วนะครับและแน่นอนว่าเรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ประพันธ์น่าสนใจเข้าไปอีกนะครับอะไรที่ทำให้เขาจะหลดปากกาเขียนเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะเราก็นำไปทำละครวันนี้อยู่กับจุฬามณีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เฟื่องครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับพี่เฟื่อง พี่เฟื่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
เออ เรียกจุฬามณีงงเลย
เออ
เรียกใครวะ
พี่เฟื่อง เออต้องเรียกพี่เฟื่องแล้วนะฮะ
เออนะฮะ คุณเฟื่องนะฮะเป็นผู้ประพันธ์นะฮะสุดแค้นแสนรักนะฮะ
ครับผม
ครับ
ที่สำนักพิมพ์อรุณนะครับในเครือของอมรินทร์ของเรานะฮะนำมาเป็นบทประพันธ์แล้วก็พิมพ์ให้กับการจำหน่ายออกไปนะฮะ
เริ่มต้นได้ยังไงฮะ
อืม
กับเรื่องราวของสุดแค้นแสนรักที่
เออ
พี่เฟื่องเนี่ยได้เขียนลงมา
ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้พูดถึงชิงชังก็คือตอนที่ชิงชังเนี่ยคือตอนที่เขียนตอนอายุยี่สิบสอง
อืม ชิงชังก่อน
ตอนเขียนชิงชังอายุยี่สิบสอง
โอ้ย ยี่สิบสอง
แล้วก็พอเขียนจบ
อืม
เด็กๆอยู่เลย
ก็ส่งประกวดทมยันตีอวอร์ดเขามีโครงการ
อ๋อ
อ๋อ
ประกวดทมยันตีอวอร์ด
เออเออ
แล้วตอนนั้นก็เขียนไม่จบพอเขียนไม่จบมันเหลืออีกนิดเดียวคือคือห้าสิบเก้าตอนแล้วเขียนไปได้ห้าสิบตอนแล้ว
เออเออ
ก็คราวนี้ดูรายการเดอะสตาร์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีฝันแล้วเขาก็มาร้องเพลงให้คนคอมเมนต์อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วการที่เราส่งงานเข้าประกวดก็เหมือนกับ
เออเออ
เหมือนเป็นการ
ก็ตาม
ส่งไปให้
ล่าฝันตัวเอง
ความฝันของเราเออ
กรรมการให้คอมเมนต์อะไรประมาณเราก็มีฝันเหมือนกันก็ปรากฏว่าเราก็จะสิ้นปีอยู่แล้วเขามีกำหนดว่าต้องส่ง
เออเออ อืม
สิ้นปีห้าสิบแปดก็ปรากฏว่า
อื ม
เราก็ เมื่อเมื่อเมื่อพี่ม้าเขาคอมเมนต์คนนั้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
เออ
คนมายืนให้ด่าได้อย่างนั้นก็ถือว่า
เออ
เก่งอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
ทำไมเราจะลองไม่ได้ก็กั้นอกกั้นใจเขียน
เขียน
จน
ให้จบจนจบแล้วก็ส่งวันสุดท้ายพอดีเลยครับ
อืม
โอ
ของไปร้ษณีย์วันที่สามสิบที่ไปรษณีย์เปิดทำการ
อืมนะฮะ
คือเรื่องชิงชังเลยใช่ไหมฮะที่เรา
เออ
เป็นเป็นอะไรที่ตลกมากก็คือส่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เป็นคนส่งไป
นะฮะ
ต้นฉบับที่เคยเขียนไว้เมื่อสี่ปีก่อนมันกรอบหมดแล้วเขาต้องให้ส่งไฟล์
เออ อืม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 
A ไฟล์
อ๋อ
เอออ่าอ่า
ก๊อปปี้ก๊อปปี้ใส่อย่างนี้ไปด้วย
เป็นเรื่องเป็นราวอย่างงี้
แล้วก็ต้องทำสามก๊อปปี้แล้วก็รีบทำ
โอ้โหเออ
แล้วก็ปรากฏว่ามีนิยายหนึ่งร้อยห้าสิบสามเรื่องชิงชังเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่เขาเรียงลำดับมาในเว็บของนาบ้านวรรณกรรมตอนนั้นประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ นะฮะแล้วก็เรื่องชิงชังเองนะฮะพอตอนนั้นก็ได้มาทำเป็นละคร
เข้าตาผู้จัด
ละคร
นะฮะเข้าตานะฮะ
ไง
อ่าผู้จัด
นำมาเป็นละครจริงๆแล้วต้องถามกลับไปก่อนอย่างนี้ว่าก่อนที่จะมาถึงสุดแค้นแสนรักนะชีวิตเนี่ยเขียนหนังสือมาอยู่แล้วหรือว่าอย่างไรหรือเขียนนิยายมาอยู่แล้ว
ครับผม
พอจากชิงชังแล้วก็มาทำงานเบาๆครับงานเบาๆมาทำงานเบาๆเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนหมดหัวจะว่า
ไหมยังไง เออ
เหมือนเหมือนหมดมุกก็หมด
เออเออ
อ๋อหมดไฟ
หนักอะมันหนัก
เออ
ไม่ใช่หมดไฟแต่
เหรอ
คือไม่รู้จะ
เหมือน
ไม่ใช่
อะไรต่ออะไรกันนะ
มียังมีเรื่องอื่นต่อๆมาแต่ว่า
อืม
มันแรงจนกระทั่งเหมือนมันหมดนะครับเหมือนมันมันหมดความอัดอั้นตันใจหมดอะไรที่เก็บมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งสะสมมาแล้วก็
อ๋อ เออก็เลยไปทำอย่างอื่น
ก็เขียนนิยายนี่แหละก็ทำอย่างอื่นด้วยก็คือในช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาชีพเขียนหนังสืออย่างเดียวเรา
เออ
อืม
เป็นครูเราจัดทัวร์เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับทำหลาย
อืมก็มีอย่างอื่นประกอบ
เราก็ทำหลาย
อย่าง
ไปอืม
อย่างอ่าก็ก็ทำหลายๆอย่างแล้วคราวนี้เอ่อพอชิงชังเสร็จเรียบร้อย เราก็อยากทำงานเบาๆบ้างไปดูซีรีส์เกาหลีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
เออ
ฉันอยากเขียนองค์การบริหารส่วนหัวใจแบบ <laughs> คือคือคือเห็นเขาบ้าเกาหลีกันช่วงนั้นปีสี่เก้าเรารู้สึกเอ้ยเพื่อนนี่แหละก็แบบหลอกเราไปดูเรื่องสวีทสิบแปดเราก็ไปนั่งดูแล้วเราก็เอ้ยนี่เหรองานงานงานแบบ
เออเออเออ
กอดหมอนจิกหมอนร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไม่หลับ
เออเออ
เออเออเออใช่เออเออเออ
ไม่นอน เราก็แบบอ๋อนี่คือสไตล์นี้เราก็เลยเออพอเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำเรื่ององค์การบริหารส่วนหัวใจคือ
เออ
อืม
ประมาณนั้นก็คือเอ้ยฉันก็ทำงานตลกได้นี่
อืม เออเออ
ครับ comedy ก็
อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มี
เออ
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 คือคือ
ได้ด้วยเหมือนกัน
คือเราเด็กอะฮะเราก็ค่อยค้นพบตัวเองว่าเราทำเราเราเหมือนไม่ได้ไม่ได้คิดจะเป็นต้องต้องพอพอชิงชังประสบความสำเร็จเราต้องทำอย่าง
อืม เรา โอ้ยดราม่าขนาดนั้นอืม
เออ
นี้ต่ออย่างนี้ต่อไม่ใช่ไม่ได้อย่างนั้น
อืมนะฮะแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่ากว่าชีวิตของคุณเฟื่องเองนี่นะฮะจะผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะก็มีเขาเรียกว่าวิธีเออเขาเรียกอะไรอุปสรรคต่างๆมากมายนะฮะชีวิตเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าเออนั่งเขียนปลายปากกาอยู่ห้องแอร์เย็นๆแล้วประสบความสำเร็จความฝันส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเราผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบนี้มันคือความฝัน
งานเล็กๆซอฟต์ๆก็มี ครับ อ่าฮะ เออ ครับ
ฝันว่าอยากจะเขียนนิยายให้เอาไปทำละคร
เออนี่คือ
ใช่
มีความฝันแบบนี้ด้วยเหรอนี่คือความฝันจริงๆใช่
ความฝัน ของพี่เฟื่องเลยใช่ไหม
เราเราเรียนสื่อสารมวลชนมาแล้วคราวนี้เรา
ไหม เออ
ที่รามคำแหง คือจะจบแล้วใกล้แล้วปีสามปีสี่มันต้องเรียนที่บีบเข้ามาเรื่อยๆว่าจะเอ่อเอาอะไรให้สักทางหนึ่ง
อืม เอาอะไรอืม
อ่าฮะ
หนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุดีจงดีเจคุณต้อง
ต้องเลือกแล้ว
อืม
เลือกแล้วประมาณอย่างนี้แล้วสุดท้ายเราตอนนั้นเราต้องทำงานด้วยเรียนด้วยเราก็มา
ครับ
อืม
คิดว่าจะทำยังไงให้ให้ให้ใบปริญญาตรีของเรามีมีโปรไฟล์ที่น่าสนใจหรือว่ามีมีความสามารถเวลาไปสมัครงานเนี่ย
อื มอืม เออ
คุณทำอะไรได้ประมาณอย่างเงี้ยครับโอ้ถ่ายรูปก็ไม่เป็นกล้องก็ไม่มีประมาณ
เออเออ
ครับ
อย่างเงี้ยเราไม่เคยไปฝึกงานอะไรทั้ง
เออเราก็ได้
อ่าฮะ
สิ้นเพราะเราต้องทำงาน
อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายเราก็เลยคิดว่าตอนสมัยเราทำงานเราอ่านหนังสือพิมพ์เยอะเราก็
อืม
ครับ
เราก็ชอบอ่านหนังสือท่องเที่ยวก็ปรากฏ
อืม
อ่าฮะ
ว่าเราก็มาคิดว่า เป็นนักเขียนนี่แหละประมาณอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในในในสกุลไทยก็จะมีเรื่องสั้นในสยามรัฐก็จะมีเรื่องสั้นอะไร
อืม เออก็เขียนส่งไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ประมาณอย่างเงี้ย
อย่างนี้
ผม
เราก็จะอ่านแล้วเราก็เริ่มเราก็เริ่มเบนเข็มไปเรียนเอกวิชาโทภาษาไทย
อืม ครับ
ครับ
อืม
ก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเขียน
การเขียนอ๋อนะฮะ
ทั้งหมดเลยวิชาเขียนนะวิชาเขียนแบบสร้างสรรค์เขียนวรรณกรรมเอ่อเรื่องเริ่มเอ่อวรรณคดีวรรณวรรณคดีวิเคราะห์
เออเออเออ เออ
เออ
วิจารณ์วรรณคดีอะไรประมาณพวกนี้
อ๋อนะฮะ
วรรณกรรมวัยรุ่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือเริ่มศึกษาเข้าโหมดพวกนี้
ก็ ก็เรียกว่าเรียกว่าครบนะฮะทั้งเรื่องของการใช้ภาษา
แต่ พื้น พื้น
ครับ
สำนวนวิธีการต่างๆเหล่านี้นะฮะ
มาเต็ม
มาถึงจุดสำคัญกันบ้างดีกว่ากับเอ่อนิยายเรื่องนี้สุดแค้นแสนรักต้องบอกว่าการการเขาเรียกต้นกำเนิด
ครับ
ของตัวละครทั้งหมดตรงนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรเรานิยามเรานิยามมันขึ้นมาเรามโนมันขึ้นมาหรือว่ามันเกิดจากอะไรหลายคนอยากรู้จริงๆเรื่องนี้
ถ้ามโนไม่ไม่ไม่ได้มโนก็มันมีเขาโครงอยู่นิดนึงเดี๋ยวญาติด่า
แสดงว่าก็พอที่จะ based on true story ได้
เอาล่ะ เอาว่าส่วน หนึ่งเนี่ย มาจากชีวิตฉันอย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องชิงชังก็มีแรงบันดาลแรงสะเทือนใจแรงบันดาลใจจากโอเคย่าเล่าชีวิตให้ฟังนิดหนึ่งเรา
ใช่ไหม
อืม
เราแค่นิดเดียวแล้วเราก็มาต่อเติม
อ๋อ
อ่า
อย่างอย่าง
ต่อยอด
ฮะ
ชิงชังคือบ้านท่าน้ำอ้อยนครสวรรค์ตำบลท่าน้ำอ้อย
ไป
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอเคเราเราเด็กรามคำแหงเนาะ
อืม
อืม
เคยเห็นแผลเก่าแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยขวัญเรียมเวลา
ครับ
อืม
เราผ่านแผลเก่าเราผ่านคลองแสนแสบเราก็จะนึกถึงขวัญเรียมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคนผ่านท่าน้ำอ้อยเนี่ยจะต้องนึกถึงตัวละครของเราอันนี้คือวิธี
อืม
อืมอ่า
เออ
คิดงานของเรา
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนั้น
ว่าเราจะทำยังไงให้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 กลายเป็น
ให้คนจำได้นะเออเออ
ใช่ให้คนจำได้อะไรเงี้ย
พี่เฟื่องแล้วอย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของนั่งอ่านแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ
เออ
spoil ภาพละครหรือเปล่าจะแบบว่ามันมันเหมือนกัน
ไม่
ร้อยทั้งร้อยเลยไหมฮะ
ก็ก็ไม่ตอนนี้ก็คืออย่างคนคนที่เขาดูละครเนี่ยเขาดู
ครับ
acting ตัว acting ดาราด้วย
อ่
เออ
ว่าออกมา ยังไงแล้ว
า
acting acting อืม
ดูเสียงประกอบดูอะไร
การถ่ายทอดของเขา
แต่คือเราได้รับคำชมกลับมาว่าคือตรงตามตรงตามนิยายแม้แต่คำ
ตรงตามบทประพันธ์นิยาย
อ๋อ
ด่า
อืมอืมนี่ด่าเขียนด่าด้วยใช่ไหม
ด่าแบบ
ในนี้เหรอ
ในนี้เขียนด่าไหม
คือตอนที่เรานั่งดูละครเนี่ย
อีแย้มด่าไหมในเนี้ย
ก็ก็ด่า
ด่าเลือกด่านะ
ไม่ตอนที่ตอนที่ทาง maker ส่ง
เออ
title ให้ดู
เออเออ
teaser ให้ดูทีแรก
อืม happy ไหม
รู้สึกไงบ้าง
happy อะไรตกใจเพราะว่าไม่ได้อ่านเขาเขียนตั้งแต่ปีห้าสามแล้วตกใจมากเฮ้ยทำไมแรงขนาดนี้อะไร
ยังไงบ้าง จริงเหรอ อืม
มัน
เงี้ย
เออเฮ้ยเราเขียน
แรง
พูดพูดได้ไหมพูดได้ไหมประมาณอย่างเงี้ยผี
แรงขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
พ่อมึงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกโอ้โหแรงขนาดนี้ผีอปีจังไรพ่อมึงเข้าสิงมึงประมาณเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแรงมากอะไรเงี้ย
เออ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  เออเออ เออเออ
เออ
ก็ปรากฏว่าไปเปิดหนังสือดูก่อนเพราะ
เฮ้ยฉันเขียนจริงไหมเช็คก่อน
ไม่ ไม่ได้จับมานานแล้วคือไม่ได้จับหนังสือมานานแล้วคือแบบไม่
เออ เออ
เออ
ไม่คือจะเป็นคนอ่านหนังสือซ้ำไม่เป็นแต่จะจกอ่านบางทีจก
เออจบเออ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 
ข้างหน้าข้างหลังเอาอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือคือไม่อ่านแล้วโอ้โหทุกคำพูดทุก
ฮะ ของฉันนี่หว่า
ใช่ทำไมพี่คนเขียนบทเขาไม่ช่วยพี่ยิ่งยศพี่ไม่ช่วยทำให้มันซอฟลงแล้วประมาณอย่างนี้ครับ
เออ ได้มีโอกาสไปดูในการมาเป็นบทละครโทรทัศน์ไหมได้มีโอกาสได้ไปดูตรงนั้นไหมหรือว่าเรานำแต่บทประพันธ์ให้เขาไปเลย
ไม่ ก็เคยเจอพี่คนเขียนบทพี่ยิ่งยศปัญญาก็คือถือว่าเป็นมือหนึ่งของช่องสามนะก็ปรากฏว่าเออพี่เขาก็พอเห็นเราก็เอออยู่ประมาณอย่างนี้คือยังเด็กอยู่เลยประมาณทำไมเขียนเรื่องคนแก่ได้
ยิ่งยศปัญญาอือฮึ อ่าฮะ นี่เหรอคนเขียน
เออ
เราก็จะแบบ
อืม
เออคราวก็ปลื้มปีติกันไป
happy มากอย่างนี้นะฮะ เอาล่ะ
นะฮะ
วันนี้นะฮะมาถึงนี่แล้วนะครับจากสำนักพิมพ์อรุณนะครับคุณผู้ชมครับก็นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้แล้วก็มีกิจกรรมเล่นเกมกันด้วยนะน้องวี
ครับ ใช่นะฮะ
นะฮะอืม
ง่ายๆครับผมวิธีการร่วมสนุกกับเรานะฮะเราจะแจกหนังสือเล่มนี้เลยที่พี่กะปี้ถืออยู่นะฮะสุดแค้นแสนรักแจกทั้งหมดห้าเล่มด้วยกันนะครับพร้อมทั้งลายเซ็นของพี่เฟื่องด้วยนะฮะผู้ประพันธ์ครับผมกับคำถามที่ว่า
ฮะ อืม นี่ ฮะ ครับ
สุดแค้นแสนรักผู้แต่งใช้นามปากกาว่าอะไรใครรู้คำต้อบโทรมาครับศูนย์เก้าสอง
โอ ฮะ
สองสี่หก ห้าหกเก้าเจ็ดนะฮะคำตอบคือ
กี่รางวัลครับ คำตอบคือนี่ไงเขียนอยู่หน้าปกนี่ไงอ่านดูเลยนะ
เออนะฮะห้าเล่มห้าเล่มห้าสายเท่านั้นนะครับโทรมาก่อนได้ก่อนเลยครับ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าความละเอียดเนี่ยละเอียดแซ่บเหมือนกัน
นี่หนามาก
นะฮะหนามาก
ละเอียด
กี่ตอนครับพี่เฟื่อง
ละเอียดจริง
เกือบเกือบหกสิบตอน
เกือบหกสิบตอนโอ้โฮ
เกือบหกสิบตอน
ครับเขียนอยู่แปดเดือนแปด
นะครับ
ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะไม่ได้ไปฟรีๆจากที่เราแจกนะฮะ
เดือน
อะฮะ
ก็ไปอุดหนุนกันได้
ใช่แล้วครับ
คุ้มค่าแน่นอนนะฮะนี่พิมพ์ครั้งที่สองแล้วด้วยที่อยู่ในมือผมเนี่ย
ที่ร้านน้าอินเลย อืม
แล้วเดี๋ยวคงจะพิมพ์อีกเยอะแยะเลยเชื่อผมได้
ถูกต้องนะครับ และจะบอกว่า ตอนจบของเรื่องนี้ก็คือฮะ
อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ต้องตอนจบเอาระหว่างเอาระหว่างทางก็คือ
ไม่ได้เลยนะ
พีคที่ยงยุทธด้วยแหละรู้สึกว่าตอนจบอะ
คือแล้วคือระหว่างทางก็ก็คือสุดแค้นสลักเรื่องของยงยุทธกับย่ากับ
<laughs> เออ อะฮะ
นี่ไง
แม่กับอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็คือคือถ้าเราต้องมีย่าอย่างนี้ย่าที่ปิดบังหลอกลวงเรา
เอาล่ะ อืม
อ่
มาแล้วความจริ
อืม
า
งถูกเปิดเผยเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงกับย่าอย่าง
อืม
เออ
นี้ย่าที่รักเรามากแล้วแล้วเราก็รัก
อืม อืม
ผมเห็นภาพ
ย่ามากอันนี้
อืม
ยงยุทธถือมีดแล้ว
อันนี้คือคำว่าสุดแค้นแสนรักก็คือให้คนดูถามตัวเองว่าเฮ้ย
อ๋อ
ว่า
หรือคนอ่านหนังสือถามตัวเองว่าถ้าเป็นยงยุทธมาเล่นเล่นกับความเรียกคุณธรรมในใจอ่ะเรียก
เออ ๆ
เออ
เรื่องของการกตัญญู
ต่อสู้การเออ
การกตัญญู
อืม
กตัญญู
กตเวทีมัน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 ยากนะที่ที่โอ้โหก็คือคนดูจะรู้ว่ายายแย้มร้ายมากก็คือ
อืม ครับ
เออ
เออ
คนที่โกหกปิ้นป้อนหลอกลวงคือย่า
อือฮึ
แล้วแต่แต่แต่ย่าดันไปโยนว่าแม่มึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะ
อ๋อนี่
เออ
ฉะนั้นเนี่ย
นะครับ
นี่ไง
เพราะฉะนั้นก็คือ
เออ
ถ้าเกิดเราเป็นยงยุทธเนี่ยเราจะทำยัง
ครับ
ทำอย่างไรเอาล่ะนะครับ
ไงกับย่าอย่างนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือคือคือให้ถามตัวเอง
เออ
ว่ามันมันมันยากนะที่จะผ่านไอ้ตรงนี้ไปได้
หลายๆคนเชื่อว่าจะได้คำตอบที่แตกต่างกันไป
ใช่บางคน
ถ้าเป็นบทละครคุณไปดูเนี่ยคุณจะเห็นคำตอบของมันอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เราก็ถ่ายทอดออกมาให้
ใช่
อืม
แต่ผมเชื่อว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย
อืม
คำตอบที่คุณได้จะแตกต่างกันไปเลย
คือเรา คือคือคือถึงบอกว่าแปดเดือนที่ทำนี่คือร้องไห้ตลอดคือทุกวันนี้คนดูก็ร้องร้องร้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นดราม่าครับเป็นเป็นดราม่า
หือ ใช่ มัน drama มากอือฮึ
คือคนที่ได้ดูเขาก็ร้องมีฉากคือร้องอ่ะเราก็ร้องก่อนที่เราจะเขียนงานพวกนี้เราก็ต้อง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 
อืม
ต้องเข้าใจความ
อินต้องอิน
ต้องอินต้องเข้าใจ
รู้สึกของมันก่อน
กับเขาก่อนเราเจ็บเราก็เจ็บ
กับมันนะครับ อืม
เจ็บจนไม่อยากไม่อยากที่จะแบบอ่านซ้ำแต่ว่าแต่พอเข้าใจไหมว่าบางทีมันเป็นยาขมอะยาขมจะทำให้เราหายโรคอะยาลูกกร
อืม ๆ ๆ อืม
อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกว่ามันโล่งทำให้เรามีความ
อา อะฮะ
โอ
สุขทำให้
ครับ
้
ไม่รู้ซาดิสหรือเปล่านะตั้งแต่ชิงชังแล้ว
ไม่แต่สุดท้ายเนี่ยผลงานที่ได้ออก
แต่แต่ว่า
เออ
มาเนี่ย
อย่าลืมว่ามันมีคำว่าแสนรักอยู่
แสนรัก
อาใช่ครับ
เมื่อเมื่อเรารู้ว่าเรื่องนี้มันเครียดพอเด็กๆออกมาภาค
พากย์เด็กๆอืม
แสนรัก ทำไมมีความหวานเรารู้ว่าเหมือนืเราบอกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยรู้สึกไหมว่าเหมือนกับวิ่งมาเหนื่อยๆเราได้กินน้ำเฮบูบอยอ่ะเหมือนโฆษณาโฆษณาครับ
อ ม อืม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือ
สดชื่น
มีความสดชื่นขึ้นมานิด
อืมอ
เออ
นึง
ืม
ฟ้าหลังฝนว่า
ระหว่างทางเพราะเรา
อือๆ
งั้นเถอะ
ไม่อยากให้คนอ่านเครียดทั้งเรื่องเราก็เลยมีมีคู่หนึ่งอย่างอย่างปวริศกับละพีมีความหวานเข้ามาเบรกบ้าง
อา
แต่ขณะเดียวกันเส้นเรื่องของยงยุทธก็
เออ
ก็ยังคงอยู่
ยังตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ยัง
ก่อนที่มันจะหนักมากเกิน
อัดเข้าไปอย่างงี้
ยังอัดอยู่แต่คือยัง
ไปก็มีหวานๆมาช่วยเติม
อืม
มีความหวานให้ชุ่มฉ่ำยัง
ครับ
นี่ไง
เพราะว่าเราจะถนัดสร้างตัวละครมาแบบเหมือนเป็นอพยพองคาพยพใหญ่ๆแล้วก็ต้องไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวสองตัวคือเราจะได้คำชมว่ามึงทำได้ยังไงตัวละครขนาดนี้แล้วก็ลากทุกคนให้
อา อื ม
จริง
เด่น
ใช
อืม
ออกมาอันนี้คืออันนี้คือยากอันนี้คือยาก
นะค่รับ ครับผม อะ เพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ แต่จะบอกว่า ละครนี่นะฮะก็ทำออกมาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเฟื่องบอกก็มี acting ของนักแสดงมีอะไรต่างๆเหล่านี้มีเพลงประกอบ
อ่า การถ่ายทอดต่างๆ
แต่ว่าตัวหนังสือเหล่านี้คุณผู้ชมครับ จะบอกว่าแซ่บแล้วก็สะใจด้วยเหมือนกันนะฮะกับสิ่งที่คุณเฟื่องได้เขียนขึ้นมานะฮะ
บางประโยคบาง dialogue คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนใน
อืม ฮะ ใช่ครับ
ภาษาถิ่น
บทละครด้วยซ้ำ
เออเป็นภาษาชาวบ้านเลยนี่นะ
แต่ มันอยู่ในนี้นะฮะถ้าอยากจะได้อารมณ์ที่รุนแรงและหลากหลายต้องมาหาอ่านกันนะครับ
<laughs> เนี่ยฮะ อืม ถูกต้องใช่แล้วนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่กำลังโทรอยู่ในขณะนี้นะครับขออนุญาตนะฮะว่าเต็มแล้วเรียบร้อยนะฮะหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่ว่ายังสามารถที่จะหาซื้อได้นะฮะที่ร้านนายอินทุกสาขาเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะฮะก็ยังแผงหนังสือใหญ่ๆด้วยนะฮะไปอุดหนุนกันได้
ครับผม อ่ะ ใช่นะฮะ หาซื้อกันได้สุดท้าย
ถูกต้องสุดท้ายนี่นิดนึง
ให้พี่เฟื่องฝากสักนิดหนึ่ง
ว่า
ละครเรื่องนี้เออไม่ใช่ละครเรื่องนี้นวนิยายเรื่องนี้ สิ่งที่ผู้อ่านอ่านแล้วนอกเหนือจากที่จะเป็นเรื่องของความสนุกสนานเป็นเรื่องของความสะใจแล้ว
ครับผม อืมความเศร้าน้ำตาที่ออกมา
ผู้เขียน ซ่อนอะไรไว้ในเรื่องราวทั้งหมดฮะ
ก็ ก็เติบโตทางจิตวิญญาณเหมือนเราโตขึ้น
อือ
ก็ตั้งแต่เด็กจนโตยงยงยุทธก็คือตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็โตไปแล้วก็ตั้งแต่ในนิยายก็คือจุดจบแบบแบบเขาเนี่ย
อืม อือ
แบบแบบเด็กที่มีปัญหาเนี่ย
ไม่บอกสักทีว่า
จบยังไง
ใช่
จบยังไงเว้ย
จบยังไงเดี๋ยวอ่านแล้ว
ไม่
เอาจบยังไงเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อ่านแล้วเนี่ย
ไม่ถึงถึงอ่านถึงอ่านตอนจบก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่ามันอยู่ระหว่างทางเพราะว่าเพราะว่า
เลยนะมันจบยังไงนะ อ๋อเอาล่ะ
เพราะตัวละครตั้งแต่ปีหนึ่งห้าจนถึงปี
ฮะ
สี่ห้าอายุสามสิบเนี่ยนิยายเรื่องนี้ดำเนินเรื่องสามสิบปีกว่าปีเนี่ย
ครับผม อื
อืม
เหมือนกับว่าเราอ่านแล้วเราก็ต้องโตตามเขาไปฮะต้องโตต้องต้องค่อยๆโตตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็ค่อยๆโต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 จนกระทั่งแบบอย่างเงี้ยครับเออ
ม อืม นะ อืม นั่นแหละนะครับสิ่งที่คุณจะได้นอกเหนือจากความสนุกสนานหรือว่าดราม่าน้ำตาอย่างที่นิวีบอกแล้วนะครับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในผู้ประพันธ์ได้เขียนเอาไว้นะเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของคุณธรรมเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการตัดสินใจของครอบครัวว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบลงหรือว่ามันจะมีที่สิ้นสุดอย่างไรนะฮะติดตามได้นะครับคุณผู้ชมครับกับนวนิยายดีๆแบบนี้ของสำนักพิมพ์อรุณนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับผู้เขียนทำให้เราได้เห็นหน้าเห็นตากัน
ครับผม ครับ ครับ
เวลานางเขียนน้องสะใจจริงๆนะ
นั่นสิฮะ
ขอบคุณคุณเฟิร์นครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่เฟื่องนะคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับนะฮะเอาล่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
บ เสื้อผ้าเท่ๆแบบนี้ขอบคุณเบนเชอร์แมนด้วยครับ
กลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่วันนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีวีโรจน์และคุณเฟื่องนะฮะนามปากกาว่าจุฬามณีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ